พบกับอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel ครับคำทำนายความรักชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน ในเรื่องของความรัก จังหวะดวงมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เข้ามาสำหรับคนที่โสด แต่ยังไม่ส่งผลแรงนัก ต้องใช้เวลาสักหน่อย ดังนั้นคนที่โสดขอให้ใจเย็นๆไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไป สเปคคู่ครองที่จะเข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักหรือคุ้นเคยมาก่อน อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม หรือแม้แต่อายุต่างกันทำให้ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้ และปรับตัวเข้ากันอยู่พอสมควร ซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร นับเป็น สิ่งที่ดีในการศึกษาดูใจของคุณ ส่วนในคู่ของคนที่มีคู่แล้วมีความรักอยู่แล้วก็จะได้มีการต่อเติมขยับขยาย หรือบางคนจะมั่นจะหมายหรือจะแต่งงาน ก็สามารถดำเนินไปได้ในช่วงนี้ และบางคนก็จะมีทายาทในช่วงนี้เหมือนกัน ยังไงก็ให้หมั่นเติมความหวานให้กัน พากันไปเที่ยวไปทำอะไร ก็จะได้มีความสัมพันธ์ที่